อะนิจจา วะตะ สังขารา อุปาทะวะยะธัมมิโน อุปปัชชิตวา นิรุชฌันติ เตสัง วูปะสะโม สุโข โอ้โอ อนิจจา สังขารไม่เที่ยงตรง หนุ่มแก่ย่อมจักปลง ชีวิตม้วยอย่าสงกา อุบัติเกิดแล้วก็กลับวิญญาณดับจากสารีรา ขาดสิ้นแห่งปาณาวิการกายก็เป็นไป บ่เที่ยงบ่ทนทานบ่อยู่นานสักเพียงใด ย่อมเสื่อมย่อมสิ้นไป ทุกขณานิกรชน สิ่งสุขอันประเสริฐสุขล้ำเลิศสถาผล คือจิตอย่ากังวลเบญจกามคุณา ดับสนิทในสังขาร ที่จิตซ่านคือตัณหามิใช่มิใคร่ในภวา วิภาวะประเสริฐแล สาธุ